คนหาเรื่อง
ที่ไหนสมจิตก็
โอ้โห
ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล
ของแท้โอ้
ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนพวกเราก็พร้อมหาเรื่องมีเรื่องอยู่ที่ไหนที่นั่นมีคนหาเรื่อง
เจอยังเจอแล้วเจอหอยเหรอรองเท้า ตื่นแค่นี้
แพ้เขาแพ้เขา
จะมีเรื่องที่ไหนสมจิตก็พร้อมหาเรื่องไม่ว่าจะใกล้หรือไกล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หาเรื่องไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนพวกเรา
อยู่กับผมสมจิตจงจอหอครับ
ผมอเอกมงคงชีวิตครับ
ก็พร้อมหาเรื่องมีเรื่องอยู่ที่ไหนที่นั่นมีคนหา
ผมวี่คนหาเรื่องครับ
กับรายการ
เรื่อง
คนหาเรื่
หาเรื่อง
อง
วันนี้นะครับเราอยู่ที่คลองโคนนะครับที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ครับ ครับ
ก็วันนี้ผมจะพาพี่ๆทั้งสองคนนะครับมาทำกิจกรรม
อือฮึ
มารับประทานอาหารอร่อยๆของเด็ดของดังของที่นี่
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปตรงนั้นนะฮะวันนี้ผมพาพี่ๆมาที่วัดเขายี่สารก่อนครับ
อ๋อ
วัดเขายี่สารเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่มากครับของคนชุมชนแถวนี้เลยเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมในวันนี้ก่อนจะไปที่ไหนเลยเรามาสักการะไหว้ที่วัดยี่สารนี่กันก่อนเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปไหว้ด้วยกันนะครับไปเลย
ครับ ไปเลยครับ ขอพร
สาธุสาธุ
และแน่นอนครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่คลองโคลนนะครับซึ่งต้องบอกว่าคลองโคลนเนี่ยมีความมีชื่อเสียงหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกะปิอาหารทะเลแต่วันนี้
ครับ
ผมจะพาพี่ๆทั้งสองคนนะครับมาชิมอาหารชนิดหนึ่ง ที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันหากินได้ทั่วไปแต่ที่เนี่ยต้องบอกเลยว่าของเขาดีของเขาเด็ดของเขาดังแน่นอน ซึ่งนั่นจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปเจอเขาครับ
คือที่เขาบอกว่าคลองโคนเนี่ยมีอาหารที่เด็ดกว่าที่อื่นแล้วก็สมบูรณ์กว่าที่อื่นเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ
ครับ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ครับ
อุดมสมบูรณ์จริงๆเพราะนั้นให้คุณวี่พาไปเลยรับรองไม่เสียบุคลิกแน่นอน
ที่สำคัญคือมีเมนูเด็ดๆด้วย
ใช่
แล้ววันนี้พวกคุณสองคนต้องเหนื่อยด้วยต้องเหนื่อยด้วย
ทำไม
ผมบอกแค่นี้
เหรอ
ที่เหลือ ไม่ได้
ไปพวกเขาเลยไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ไปวี่ไปเลยครับ
ไปเลย
แม้วันนี้รายการของเรามาถึงก็มาขอพรกันที่วัดเขายี่สารกันก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้พี่วีพี่อเอกพี่สมจิตจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากพวกเรากัน ไปชมกันต่อได้เลยครับ
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่วินัยฟาร์ม
ครับ
จะพาพวกพี่ๆนั่นแหละมาเจอของดีของเด็ดของคลองโคลนหอยแครงสด
ครับ
งั้นวันนี้เรามาเจอพี่วินัยกันดีกว่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับครับพี่วินัยครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงหอยแครงสด
ครับ
วิธีการที่อยากจะรู้ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาหากันยังไงตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะ
ก็สมัยก่อนก็ใช้คนเก็บคนฟานแต่เดี๋ยวนี้มันทันสมัยแล้วก็ใช้เรือลากเป็นกั๊วเหล็กๆอ่ะใช้ลากไปคาดเอาเงี้ย
เป็นคราดเอา
ให้มันง่ายขึ้นอ่ะ
ง่ายขึ้นมันจะได้
อ่ะ
ทันแล้ว1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะหอยสัก1,000
ฮะ
โลเนี่ย1 ชั่วโมงเราได้เลย
ตันหนึ่ง
พันโล
เออใช่
ตันหนึ่งต่อ1 ชั่วโมง
ใช่
โอ้เยอะนะท่านผู้ชม
ใช่
ส่วนใหญ่หอยแครงเนี่ยอยู่ที่ไหนในเมื่อสมัยเมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนมันก็อยู่ในทะเลในพื้นที่ที่ว่าชาวบ้านเข้าไปหาได้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
แต่ผมเคยได้ยินข่าวเอกเคยได้ยินข่าวไหมที่เขาชาวบ้านเลี้ยงหอยแครงในทะเลก็มีไม่ใช่เหรอ
ก็เนี่ยมีที่ผมฟาร์มผมเนี่ยเลี้ยง
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วมีเยอะไหม
ก็มีเป็นร้อยไร่อะ
100 ไร่ 100 ไร่ในทะเลเชี่ยวเลยเหรอตรงไหน100
ร้อย
ไร่
มันมีของใครของมันเขามีไม้ปักกั้นเป็นเขต
พาเราไปดูดีกว่าว่าเขาเลี้ยงหอยเขาเก็บหอยกันยังไง
เก็บหอยตอนนี้อาจจะไม่มีระน้ำเยอะแต่จะไปคาดหอยให้ดูได้ครับ
นั่นแหละไอ้ที่คาดนั่นแหละ
อ๋อนี่แหละที่เรามานี่อยากไปดูว่าแบบ
ที่เราอยากรู้ใช่
ครับได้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 
คือเรารู้จักหอยแครง
ฮะ
เรากินหอยแครงแต่เราไม่เคยเก็บหอย
ครับ
หอยแครง
แครง
อ่ะพร้อมยังพาไปหน่อย
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
ใช่ครับ
ไปครับ
เชิญครับไป
ไปกันครับ
เดี๋ยว เชิญลงเรือเลยครับ
อ๋อและกิจกรรมที่จะพามาลุยกันวันนี้ ก็คือการหาหอยแครงนี่เองล่ะครับ ดูแล้ววันนี้พวกพี่ๆทั้ง3คน น่าจะเจองานหนักแน่ๆนะครับ สู้ๆครับพี่ๆ
พี่วินัยครับ
ครับ
ตอนนี้ผมเห็นบ้านที่อยู่กลางทะเลตรงนี้ครับอันนี้เขาเอาไว้ทำอะไรกันนะครับ
อ๋อเอามาเฝ้าหอยครับเวลากลางคืน
เฝ้าหอย
เจ้าของฟาร์มก็จะมานอนเฝ้าหรือไมาก็จ้างคนมาเฝ้า
นอน โอ้ นอนอย่างนี้เลย
ก็มีที่นอนในเนี้ย
สุดลูกหูลูกตาของเราน่ะจะมีกระท่อมเต็มไปหมดเลยฮะ
ที่เลี้ยงหอยเป็นฟาร์มเลี้ยงหอยหมด
อยากให้ดู โอ้คำนวณที่เราเห็นเนี่ยประมาณกี่พันไร่เนี่ย
ก็ 3,000 กว่าไร่ที่นี่
โอ้
เขตสมุทรสงครามนะ แล้วพอเลยกระท่อมเนี่ยไปมันเขตเพชรบุรี
เดี๋ยวเราเก็บหอยเสร็จพี่ไปส่งผมที่ชะอำหน่อย
ทำไมอ่ะ
โอ้ได้เลยเนี่ยไป
จะแวะไปเที่ยว
มีวิ่งเข้าไปหน่อยเดียวก็มีท่ารถแล้ว เนี่ยฟาร์มผมแล้ว
นี่เหรอ
เนี่ยถึงแล้ว
อ้าวถึงแล้ว ตอนนี้มาถึงที่เรียบร้อยที่หอยของพี่วินัย
ครับ ใช่ครับฟาร์ม
ตอนนี้กำลังจะทำอะไรพี่
กำลังจะลงเขาเรียกกัวเพื่อจะลงไปลากหอย
มันเหมือนกับคราดใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนกับคาด
หอยจะติดมาในนี้
ใช่
เอาเรือลากแล้วเสร็จเราค่อยเอาดึงขึ้นมาดูหอยมันก็น่าจะเข้ามาอยู่ในนี้
ครับ หอยมันเข้ามาอยู่ในนี้แหละ
เขาเรียกว่ากวกนะ
กำลังจะทิ้งกัวแล้วนะ
ไปครับ
เอ้า อ่า โอ้ยเชือกโอ้ยเดี๋ยวเชือกมันห้อยน้ำ
ไม่ทันแล้วให้มันห้อยไปเถอะ
อุ้ยรองเท้าหาย
บอกเลยว่าครึ่งแข้ง คนหาเรื่อง
ตัวอะไรนะ
ตายครับ
เอ้า
อุ้ย เอาทิ้งงั้นเลยเหรอ
ใช่เขาทิ้ง
อันนี้ควักอยู่ถึงดินยัง
ถึงดินแล้วถึงดินแล้ว
แล้วพี่เขามัดเชือกก็ยัง
มาแล้ว
มัดเชือกแล้วใช่ไหม
มาแล้วครับ
ลากไปเรื่อยๆนะ
ลากไปเรื่อยๆ
ลากไปถึงเพชรบุรี
ไกลไป
จะยกแล้วนะจะยกขึ้นเลยนะยกขึ้นแล้ว
จะยกขึ้นแล้วจะยกขึ้นแล้ว
ยกแล้ว ดูได้มีอะไรมั่ง
โอ้โห
มีอยู่
ของแท้โอ้โห
มีอยู่
ของแท้ของแท้โอ้
นี่
นี่ไซส์นี้เลย
ใช่นี่มันจะมีโคลนติดขึ้นมา
นี่ไง
อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม
เราได้เห็นแล้วเนาะว่าวิธีการเลี้ยงหอยแครงในทะเลเขาเลี้ยงยังไงและการจับยังไงโดยการใช้กัวขึ้นมาก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ได้น้อยมากเลยทีนี้พี่วินัยผมอยากจะไปกินหอยแครงตัวใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ไปหากินได้ที่ไหน
เดี๋ยวผมจะพาไปที่วังครับที่วังคือเป็นวังเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย
ไปที่วัง
เลี้ยงปูได้3อย่างเลย
อ๋อ
บ่อกุ้งน่ะเขาเรียกวังกุ้ง
อ๋อก็คือเราสร้างเป็นบ่อขึ้นมาเพื่อที่จะเลี้ยงหอยแครงเลี้ยงกุ้งอะไรอย่างนี้ทีนี้หอยอ่ะที่เอามาเลี้ยงอ่ะคือเอามาจากธรรมชาติเหรอครับ
บ่อกุ้ง ครับใช่ครับ ซื้อเขา
ซื้อมา
จากมาเลเซียจากสุราษฎร์
อ๋อ
ซื้อตัวใหญ่ไหม
กิโลนึงเป็นหมื่นๆตัว
แต่ว่าตัวนิดเดียวสิ
อุ้ยอุ้ยมองแทบไม่เห็นนะตัวเท่าเข็ม
ถ้าหัวเข็ม
ประมาณนั้นแหละ
เอามา
เอามาปล่อย
โรยในทะเลเหรอ
ใช่มาโรยทะเลแต่ว่าถ้าโรยในทะเลครับต้องใช้อวนกั้นถ้าเราไม่อวนกั้นปลามันจะขโมยกิน
อ๋อ
อ๋อเราก็ติดกล้องวงจรปิดไว้ดิจะได้รู้ว่าปลาตัวไหนปลาตัวไหนเอาไป
ไม่ได้ ไม่ได้ กล้องเจินจิตช่วยไม่ได้ปลามันไม่ฟังปลามันไม่ฟัง
ตอนนี้เราจะไปที่วัง
ได้ครับ
เพื่อจะเก็บหอยตัวใหญ่
ครับ
มาเป็นเมนูในวันนี้
ครับ
ใช่ครับ
โอเค
พาไปเลยพาไปเลย
ไป
ไปครับพี่วินัย
เดี๋ยวเข้าวังเข้าวัง
เราไปที่วังกัน
โอ้ยเชือกโอ้ยเดี๋ยวเชือกมันห้อยน้ำโทษทีโทษที
ไม่ทันแล้วให้มันห้อยไปเถอะ
ห้อยแล้วเปียกเปียก
เปียกเปียก
เปียกที่ไหนไม่มี
โอ้โห ยังไม่ทันได้เก็บหอยกันจริงๆ ก็เปียกกันซะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าพี่ๆทั้ง3คนจะได้กินหอยใหญ่ๆกันหรือเปล่าครับวันนี้
ขึ้นเรือลงรถลงเรือ
เฮ้ยเรือ
ขึ้นจากเรือมาขึ้นรถขึ้นรถ
เดี๋ยว จากเรือแล้วมาขึ้นรถไปต่อ
ครับ ครับ
ไปที่วังหอย
ครับใช่ครับ
ของพี่วินัย
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วั
ครับ
งของพี่วินัยเรียบร้อยแล้ว
ครับซึ่งจะบอกว่าบ่อนี่ใหญ่มากๆเลย
ใหญ่มากใหญ่มาก
ครับ
หอยเนี่ยมันเลี้ยงยังไง
ปล่อยลงไปในเนี่ยเขาเรียกธรรมชาติเลี้ยงในวังเนี่ยที่เราพ่อเลี้ยง
คือซึ่งพี่วินัยเนี่ยเอาหอยไปปล่อยที่ทะเลถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
พอมันโตนึงก็คัด
คัดไซส์คัดไซส์
พันมาคัดไซส์มา
คัดไซส์มา
แล้วปล่อยไว้ที่
ปล่อยไว้ในนี้
วัง
ในวัง
ซึ่งในวังนี้น้ำก็มาจากน้ำทะเลเช่นเดียวกัน
น้ำทะเลใช่
ผันเข้าผันออกเช่นเดียวกัน
ใช่เดียว
เลี้ยงเขาเนี่ยนานแค่ไหนถึงจับขาย
ก็ประมาณสัก6 เดือน7 เดือนเนี่ยเราก็จับขายได้แล้ว จับขายได้เลย
เคยทดสอบว่าปีหนึ่งการส่งหอย ออกไปเนี่ยมันกี่ตันกี่
โอ้มันคำนวณไม่ถูกเพราะมันเยอะ มันเป็นพันพันตัน
เคยนับไหมว่ากี่ตัวว่ากี่ตัว
โอ้โหนับมาว่ากี่ตัว
น่าจะไม่เคยนะเราไปบุกวังหอยกันดีกว่า
ใช่
ปกติจับหอยบ้างไหม
จับบ้าง
จับบ้างแต่วันนี้จะพามาจับสดๆที่วังของพี่วินัยเลย
ใช่
พร้อมไหมพี่วินัย
พร้อมครับ
หอยตัวใหญ่ๆ
ครับ
หอยตัวใหญ่ๆไป
เดี๋ยวสงสัยอย่างนึงในชุมชนแถวเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ยมีหอยกี่ตัวมีหอยกี่ตัว
แหมพี่อเอกครับถ้าจะให้นั่งนับกันจริงๆผมว่าต้องใช้เวลากันเป็นปีเลยนะครับพี่
ไปดีกว่า
ไปดูว่ามีกี่ตัว
ใช่ครับ
ต้องไปดูต้องไปดู
ครับ
น่าจะมีหลายตัวนะผู้และตัวเมียแต่ตอบตัวผู้ตัวเมียนี่ฮาเลยนะ
เอาล่ะครับถึงเวลาที่พี่ๆพิธีกรทั้ง3คนของเราจะต้องลงไปจับหอยกันแล้วไปดูกันว่าการหาหอยของพวกเขาในวันนี้จะได้หอยมากี่ตัวเอามาฝากผมด้วยนะครับพี่
ตอนนี้เราอยู่ในวัง
ครับ
หอย
ครับ
ทีนี้กิจกรรมของเราวันนี้ก็คือเราจะต้องมางมหอย
ครับ
สดๆด้วยมือของเราเองซึ่งผมเนี่ยเคยงมหอยชนะมาแล้วเพราะว่าผมเก่งมากผมเก่งมากวันนี้ก็เลยอยากจะแข่งขันใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม
คุณจะ rematch เหรอ
ผมต้องการ rematch ครับเพราะว่าเราแข่งขันกันอย่างโปร่งใสโปร่งใส
เอางี้ดีกว่าถ้าอยากโปร่งใสจริงๆผมขออนุญาตเช็คของอเอกก่อนครับเพราะครั้งที่แล้วผมจำได้ว่าเขาเอาหอยในยัดในกระเป๋ากางเกงแล้วก็ทำท่าดำน้ำมีคนช่วยเขาเยอะมากมาดูดิ
นี่ เดี๋ยว
ตรวจหน่อย
ไม่มี
จริงเปล่า
ผมโปร่งใสผมให้ตรวจสอบได้เลยไม่มีหอยในตัวผมแน่นอน
โอ้โหนี่หินนะ
โอ้ยหิน
หอยมีแต่เป็นหิน
โอ
ไม่มีนะ
้ ไม่มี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 
โอเค ได้ วันนี้ไม่ต้อง rematch หรอกพี่วินัยบอกว่าถ้าวังหอยอ่ะมันต้องเยอะอยู่แล้ว
มันเยอะอยู่
ไม่ต้องแข่งหรอกมันยังไงก็ได้จริงป่ะ
เหรอ
เอาไปทำอาหารกินดีกว่า พยายามให้ได้เยอะที่สุด
ก็เอาได้เท่าไหร่เรากินเท่านั้นถ้าเราไม่ได้คือเราไม่กิน
ถ้าไม่ได้พี่วินัยจะเสียเอานะบอกวังหอยเขาเยอะ
ไม่มีเสียหรอกนี่เลี้ยงไว้เยอะขนาดนี้
นี่กี่ไร่ไอ้บ่อเนี่ยถามนี่บ่อนี้
120 ไร่
120 ไร่บ่อเดียวเลยเหรอ บ่อเดียว120 ไร่
120 ไร่
แต่ว่าหอยเนี่ยมีเป็นล้านๆตัวผมว่าประมาณกี่ตันหอย
ก็ขึ้นขายไปมั่งแล้ว
กี่ตันที่ขายไป
ขายไป10 กว่าตัน
ขายไป10 กว่าตันมันต้องเหลือมั่งละ5-6 ตัน
เหลือมั่ง
ลุยไม่แล้วมันเหลืออยู่กี่ตัว
5-6 ตันน่ะมันเยอะ
ไม่ได้บอกไม่ได้
กี่ตัว
บอกไม่ได้มันเยอะอยู่แล้ว
นับไม่ได้หรอก
ไม่ลองนับ
โอเคไปงั้นไปเอาหอยไปดีกว่า
1 2 3
ไปก่อนคนแรก
พี่สมจิตครับ
กระโดดลงมาเลย
งมก่อนเลย
กระโดดลงมาเลย
ดูดิ
ดึงผมขึ้นไปด้วย
ใจเย็นก่อน
บอกเลยว่าครึ่งแข้ง เลี้ยงอยู่ครึ่งแข้ง
ดึงหน่อย เมื่อกี้กระโดดลงมา อุ้ยรองเท้าหาย
งมลึกไหมหรือว่า
มือฟันหน้าดิน
ฟันหน้าดินโอเค ฟันหน้าดินครับนี่หนึ่งตัว
ตัวใหญ่
เอาเอกครับถึงเวลาคุณลุงแล้วครับมาช่วยกันหาหอยครับจะได้เอาไปกิน
ผมกำลังสัมภาษณ์พี่วินัยอยู่ว่าพื้นที่ชุมชนแถวเนี้ยเขาเลี้ยงยังไง
ผมถามไปหมดแล้ว
ให้เดี๋ยวก่อนให้อะไรเป็นอาหารแล้วมีอะไรที่แบบอยากฝากถึงลูกหลานให้อนุรักษ์นี่ชุมชนมันต้องใช้เวลาสัมภาษณ์เนาะเป็นไงเจอยัง
เจอแล้ว
เจอหอยเหรอ
รองเท้า
ใครจะได้10 ตัวก่อนแล้วแบมือขึ้นมาให้ดู
คุณยกมือขึ้นก่อน
แพ้เขาแพ้เขา
คนหาเรื่อง คนหาเรื่อง
ถามพี่วินัยนิดนึงเรามีวิธีการเช็คยังไงว่าแบบตอนนี้เอ้ยมาเก็บได้แล้วนะหอยมันโตแล้วขายได้แล้วเนี่ย
ใช้ชะเนาะ มาช้อนชะเนาะ แบบนี้
คือ
อย่างนี้ก็ได้เนี่ยแต่อย่างนี้มันถี่ไปปกติมันจะห่างกว่านี้หน่อย
ครับครับ
นะอันนี้นะ
ก็คือควานลงไปในน้ำ
เนี้ยเราก็ช้อนอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็มานับตัวดูว่า มันได้กี่ตัว
อ๋อ
1 กิโลได้กี่ตัวถ้าประมาณสัก140 150ตัวนี้ขายได้แล้ว
อ๋อเราก็จะทำการแบบไล่เก็บ
ไล่เรื่อยไปถ้า103 100 120ครับมันก็จะราคาจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถึง100ตัวมันก็จะได้ราคาดี
ไซส์ใหญ่ขึ้นราคามันก็จะแบบแพงขึ้นไปอีกใช่ไหม
ใช่
คุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าพี่อเอกของเราจะนั่งเนียนไม่ยอมลงไปเก็บหอยกับเขาเลยนะครับแหมกลัวน้ำเหรอครับพี่
ท่านผู้ชม
แบมือให้
ระหว่างที่เราถ่ายทำเนี่ยพี่สมจิตกับพี่วี่เนี่ยเขาลงไปเก็บหอยกัน แต่ว่ารายการเราเนี่ยมันต้องมี challenge เรามาถึงนี่แล้วไม่มี challenge ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำการแข่งขันเก็บหอยกันว่าใครจะได้หอยเยอะที่สุด
เอาอย่างนี้
เดี๋ยว
สามคนเลยดีกว่า
ไม่เป็นกรรมการให้ไง
เอาเป็นกรรมการเหรอ
เป็นกรรมการให้
ผมกับพี่วี่เหรอ
ใช่
มันจะห่างเลยเพราะวี่เขาไม่เคยลงทะเลลง
อ่อน
คุณกับผมวี่กรรมการ
คนละไป
มาเลยมา
เอางี้ใครจะได้10ตัวก่อนแล้วแบมือขึ้นมาให้ดู
นี่ เก็บคนเดียวไม่ได้เล่น รอไหมคุณอ่ะ
เดี๋ยวมันตื้นแค่นี้ ฟันในน้ำอย่างเดียวห้ามฟันจากที่อื่น
คุณยกมือขึ้นก่อนมือคุณ
หอยมาเอง
5
4 3 2
โอ้โห โอ้โห มาครับนับเลย นับเลยครับ
7 11ตัว
11ตัว
ของพี่ได้กี่ตัวมา
นี่
ผมไปก่อนแล้วไง
เอา11นะ3 4 5 6 7 8 9 10แพ้เขาแพ้เขา
คนจะแพ้อยู่ดิหอยเอามาเพื่อ หินเอามาเพื่อ
ก็ไปขอพี่เขามา
โธ่พี่อเอกครับนี่ขนาดโกงแล้วนะครับเนี่ยยังแพ้อีกเหรอครับพี่โอ้ยน่าสงสารจริงๆ
เอาละครับก็ตอนนี้ผลสรุป พี่สมจิตเป็นฝ่ายชนะนะครับ คนแพ้โดนลงโทษ
ลงโทษตัวเองครับ
นี่ไงขี้โคลนไง
เขาลงโทษตัวเองเลย นี่ดู
ดู
2 3นี่ เรียบร้อย ครึ่งชั่วโมงไม่ขึ้นนะเนี่ยเล่นเนี่ยเล่นอยู่เนี่ย
ผมแพ้แดด
หาต่อไปหาต่อเพื่อจะเอาวัตถุดิบไปกินวันนี้
ครับ
เอาเอกช่วยกันหาต่อไป
ไปหากัน เราจะรอดหรือไม่รอด ก็อยู่ที่หาหอยตอนนี้แหละครับ
จริงๆจับลงไปมันก็เจอนะเนี่ย
พี่วินัย ไซส์ขายได้ไหม
ขายได้ครับเอาตัวเล็กๆออก
กิโลสักเท่าไหร่
อันนี้ก็ประมาณ110 บาท
สบายแล้วเลยได้โลกว่าแล้วเนี่ย
เราก็หาสักล้านโลอ่ะ ก็100 ล้านแล้ว
นิ่งไว้ เดี๋ยวรูปสั่น นิ่งไว้ นิ่งไว้เดี๋ยวรูปสั่น
ความสุขอีกครั้งหนึ่งของพิธีกรทั้งคู่นะ
ผมว่าเขาก็แบบสนุกแล้วเขาก็มีความสุขให้กล้องยิ้มยิ้มเนี่ย
หลังจากที่เราสามคนช่วยกันเรื่องงมหอยดีกว่านะครับเราเลือกจับหอยงมหอยได้หอยแครงมาพอประมาณนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำวัตถุดิบกันนะครับว่าวัตถุดิบที่เราทำมามันจะอร่อยและหน้าตาเป็นยังไงครับไป
หวังว่ากิจกรรมหาหอยของพวกพี่ๆในวันนี้จะสร้างรอยยิ้มให้คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าหอยที่หาได้ในวันนี้จะออกมาเป็นเมนูหน้าตายังไงกันบ้าง
เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านตำยำหอยซึ่งร้านนี้เป็นของพี่วินัย
ครับ
นะครับตอนนี้มาเลยเราต้องมากินหอย
ครับ
ที่เราไปงมกันมา ตกลงอันนี้หอยของใคร
ของผมตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วที่เรากิน
คนละที่กันหอยของเรานี่เปิดดูหน่อยเป็นยังไง
นี่ไง
ด้วยตัวเนื้อเขาเป็นยังไง
นี่ฮะให้ดูก่อนเลยนะฮะว่าหอยตัวใหญ่
เต็ม
แล้วก็เต็มฝาด้วย
พี่สมบูรณ์พี่สมบูรณ์จากไหนเนี่ย
พี่สมบูรณ์พี่วินัย
หอยพี่สมบูรณ์มากถามหน่อยว่าทำไมมันสมบูรณ์แบบนี้เพราะอะไร
อาหารดีครับน้ำดี
น้ำดีทุกอย่างดีหอยดีหอยสมบูรณ์ลองชิมเลยดีกว่า
โอ้นี่ลวกแบบกำลังดี นี่ฮะไปแล้วครับ
ซีฟู้ดนะ
ซีฟู้ดนะครับ นี่ครับ หวานตัวหอยอ่ะหวานเลยหวานเลยแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยมาก
เอาอีกครับ
ตัวใหญ่นี่ผมเลือกแบบ นี่เลยตามความ ตามคำขวัญเขาไง เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย
อันนั้นสุราษฎร์
อันนั้นสุราษฎร์
โอเคนี่ฮะนี่หอยตัวใหญ่มันต้องอย่างนี้เลย
ยกได้เลย
เนี่ยมันต้องยกซด
มันไม่มีกลิ่นคาวมันกินหวานแล้วก็ซดแบบ
หวานจริงพี่
หลายที่บอกว่าถ้าหอยที่มันมีโคลนเยอะๆอาจจะทำให้กลิ่นมีกลิ่นแต่ที่นี่ไม่มีกลิ่น
ไม่มีเลย
ไม่มีกลิ่นเลย
พี่วินัยคิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่าดินของเราสะอาดครับ น้ำเราคอยถ่ายเทอยู่ตลอด
หอยก็จะอร่อยไม่มีกลิ่น อ่ะแล้วชิมต่อไปเมนูนี้ว่า
ยำหอยแครง
ยำหอยแครง
ใช่ก็คือเอาหอยแครงของที่วังเนี่ยมายำเท่าที่ผมดูมันจะมีพวกพริกเผาด้วย
อ่ะลองดูนะ หอยเนื้อแน่น มีความหวานธรรมชาติเหนียวหนึบอร่อยมากครับ
ยอดเยี่ยม
ต่อไป
อันนี้เลยยำหอยแครงใส่ปลาร้าเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องจิ้มนี่เลย
เป็นไง
เด็ดทุกดอกเด็ดทุกดอก
เด็ดทุกดอก
ลอง
เพื่อนกันโอเค มา
อุ๊ยอร่อยอ่ะอร่อยทุกอันเลยอ่ะ
มันเหมือนยำเหมือนส้มตำอ่ะเนาะต้องหอยชีเด็ดมาก
คุณภาพของทุกเมนูที่เราลองชิมตอนนี้มันมาจากตัวหอยเลย
จริงๆอ่ะไอเนี้ยเหมือนกับในเมือง
ยังไง
ที่เขาไปทำกันอ่ะก็คือตำหอยแครงแต่มันแตกต่างกันตรงที่วัตถุดิบหอยแครงที่เนี่ยคือสด
ครับ
คือสดแบบสดเพราะว่าหอยเขาเลี้ยงเองแล้วก็พี่วินัยมีความใส่ใจในการเลี้ยงในการคัดด้วยแล้วขึ้นมาสดๆให้เราได้กินกันเนี่ย ยอดต้องมาที่นี่
และนี่คือเมนูที่เรากินนะครับท่านผู้ชมครับ หอยเนี่ยเลี้ยงดีน้ำดีหอยก็จะดีแล้วก็อร่อยมากนี่ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่วินัยแล้วก็วินัยฟาร์มด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3คนในรายการคนหาเรื่องนะฮะไม่ว่าจะใน Facebook ใน YouTube ก็ติดตาม Subscribe สามารถไปชมย้อนหลังได้นะครับแล้วท่านใดทางบ้านเนี่ยถ้ามีเรื่องดีเรื่องเด็ดเรื่องดังเรื่องโดนที่เราไปแล้วจะไม่เสียบุคลิกส่งมาเดี๋ยวเราจะไปหาคุณถึงที่เลยทีเดียวครับ
วันนี้เรา3คนต้องลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการ
คนหาเรื่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยืนดูเลย
นมัสการ
หามิตรไปหาศัตรูไปหาพ้องไปหาเพื่อนตะลุยไปด้วยกันเพื่อหาเรื่องราวในทุกๆเรื่องจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่พวกเรามันคนหาเรื่อง
อมรินทร์ทีวี